สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพชรชา ภูสุวรรณค่ะ
และดิฉันนางสาวทิวลีทิพย์ช้าค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4.2 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องอะไรเหรอคะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องสีเต้นระบำนะคะ ซึ่งอุปกรณ์จะมีดังนี้ค่ะ 1. แท่งหยดสาร 2. น้ำยาล้างจาน 3. จานค่ะ 4. นมค่ะ 5. สีผสมอาหารนะคะ การทดลองนะคะ เทนมลงไปค่ะ แล้วรอให้นมหยุดนิ่งสักพักนะคะ เราก็จะหยดสีผสมอาหารลงไปในน้ำนมค่ะ 2-3 หยดนะคะ จากนั้นเราก็จะหยดน้ำยาล้างจานลงไปค่ะ จากผลที่เกิดขึ้นนะคะ สีจะแตกตัวค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ น้ำนมอยู่นิ่งในจานเพราะมีแรงตึงผิวนะคะ เมื่อเราเติมน้ำยาล้างจานลงไป น้ำยาล้างจานจะไปทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันในน้ำนมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะทำให้แรงตึงผิวของน้ำนมลดลงนะคะ แรงตึงผิวของน้ำนมบริเวณขอบจานจะมีมากกว่าตรงกลางค่ะ ทำให้น้ำนมไหลไปที่ขอบจานและพาสีผสมอาหารไปด้วยค่ะ สีต่างๆก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ